สวัสดีค่ะ โรงเรียนเสริมสวย เดอะเยส บิวตี้ อะคาเดมี่ เป็นสถาบันสอนคอร์สเสริมสวย คอร์สตัดผมชาย คอร์สเล็บเจล คอร์สสักคิ้ว คอร์สต่อขนตานะคะ เรามีหลายสาขาให้เลือกเรียนค่ะ สาขานิคมโรจนะประตู A อยุธยา สาขาตลาดแกรนด์อยุธยา สาขารังสิตปทุม สาขาปลวกแดงจังหวัดระยอง และก็สาขาศรีสะเกษค่ะ ถ้าหากน้องๆท่านใดสนใจเรียนนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเรียนคอร์สเสริมสวยนะคะ ว่าถ้าน้องๆมาลงเรียนคอร์สเสริมสวยแล้วจะได้เรียนอะไรบ้างนะคะ คอร์สการเรียนที่ 1 ก็คือคอร์สการสระผมการนวดศีรษะค่ะทำอย่างไรให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลาย และก็ติดใจในการใช้บริการกับร้านเรานะคะ คอร์สการเรียนที่ 2 ก็คือคอร์สการไดร์ผมหนีบผมนะคะหนีบอย่างไรไดร์อย่างไรให้อยู่ได้หลายวันนะคะค่ะคอร์สการเรียนที่ 3 ก็คือคอร์สการยืดผมค่ะ น้องๆจะได้เรียนรู้ทุกสภาพเส้นผมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมเส้นเล็ก ผมเส้นใหญ่ ผมชี้ฟู ผมหยิกแข็งแรงค่ะ เราจะได้เรียนรู้ทฤษฎีและก็การปฏิบัติจริงกับการยืดผมเลยนะคะ ยืดอย่างไรไม่ให้ช็อตไม่ให้เสียค่ะ คอร์สการเรียนที่ 4 นะคะ จะเป็นคอร์สการดัดผมนะคะ ดัดผมสั้นทรงมาตรฐาน ดัดปลายผม volume แล้วก็ดัดทรงฟาร่าทางศีรษะเลยนะคะค่ะ คอร์สที่ 5 ก็จะเป็นการทำสีผมมาตรฐาน แล้วก็สีแฟชั่นทั่วไปค่ะ คอร์สที่ 6 ก็จะเป็นคอร์สการตัดซอยนะคะ สอนให้ทุกทรงทุกสไตล์ไม่ว่าจะเป็นทรงแฟชั่น หลากหลายทรงฮอตฮิตมากในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น wolf cut mullet นะคะ แล้วก็ทรงแฟชั่นทั่วไปค่ะ คอร์สที่ 7 ที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือคอร์สการบำรุงผมนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำผมมาผ่านการทำเคมีมาหาเราแล้วสภาพผมก็ต้องดีขึ้น อย่างแน่นอนก็คือคอร์สการบำรุงผมค่ะ เราจะใช้แบรนด์อะไรสำหรับผมลูกค้าที่ผ่านการทำเคมีมาแบบนี้ทำแล้วให้ลูกค้ารู้สึกสบายและสภาพผมลูกค้าดีขึ้นนะคะ การเรียนการสอนคอร์สเสริมสวยก็จะมีทั้งหมด 7 คอร์สนะคะเรียนจบสามารถเปิดร้านได้เลยนะคะ ถ้าหากน้องๆสนใจเรียนติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะ ทางเพจ Facebook เว็บไซต์ YouTube เดอะเยส บิวตี้ อะคาเดมี่ 0925839621 ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษา โทรสอบถามมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ